ต้องบอกว่าด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้หลาย ๆ องค์กรเลือกที่จะเปลี่ยนนะครับจากการทำงานที่บริษัทเป็นการทำงานจากที่บ้านหรือ work from home นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับพนักงานเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความสุขกับการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงในบางองค์กรเนี่ยยังได้ประสิทธิภาพการทำงานที่ไม่ต่างจากการเข้ามาทำงานเต็มเวลา แต่ดูเหมือนว่า Elon Musk CEO ใหญ่ของ Tesla เนี่ยจะไม่เห็นด้วยในเรื่องนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ โดยเขาได้ส่งอีเมลถึงพนักงานและผู้บริหารระดับสูงหลายคน โดยในอีเมลเนี่ยระบุว่าเขาต้องการให้พนักงานทั้งหมดกลับเข้ามาทำงานออฟฟิศหรือโรงงานอย่างน้อย 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Daily. Explore the world beyond tomorrow.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Daily นะครับวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องที่ Elon Musk เนี่ยประกาศให้พนักงานเนี่ยต้องกลับมาทำงานที่ออฟฟิศนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับในแวดวงเทคโนโลยี หลายๆ บริษัทเนี่ยก็ประกาศแบบนโยบายถาวรไปแล้วนะครับว่าให้มีการ work from home ตลอดไปเลยนะครับแม้การระบาดจะสิ้นสุดลงไปแล้ว ซึ่งแน่นอนนะว่ามันมีการวัดประสิทธิภาพอยู่แล้วนะครับในแต่ละองค์กรที่ใช้นโยบายเหล่านี้เนี่ยบางองค์กรเนี่ยอาจจะได้ผลนะครับโดยเฉพาะองค์กรที่เป็นบริษัททางด้านเทคโนโลยีนะครับมีโปรแกรมเมอร์เหล่าวิศวกรต่างๆนะครับที่ทำงานกับคอมพิวเตอร์เป็นหลักเนี่ยมันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันนะครับกับการทำงานที่ออฟฟิศเผลอๆบางทีเนี่ยอาจจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าด้วยซ้ำนะครับและคำถามที่น่าสนใจนะครับทำไม Elon Musk ที่เป็นเจ้าของบริษัทด้านเทคโนโลยีมากมายเนี่ยถึงกลับไม่ชอบนะครับนโยบายที่ให้พนักงานไป work from home ซึ่งหากมาวิเคราะห์กันดีๆนะครับ บริษัทของ Elon Musk เองเนี่ยมันไม่ใช่บริษัทที่เป็น pure เทคโนโลยีเหมือนอย่าง Facebook Twitter Google หรือว่า Microsoft อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า Elon Musk เน้นไปที่ธุรกิจที่มีการผลิตสินค้าเป็นชิ้นๆ มีโรงงานการผลิตนะครับ ซึ่งมันก็คล้ายๆกับ Apple นะครับที่มีนโยบายเนี่ยที่จะเรียกกลับมาทำงานที่ออฟฟิศคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าทาง Apple เนี่ยอาจจะมีระยะเวลาน้อยกว่านะครับไม่ต้องเข้าทุกวัน แต่ว่า Elon Musk เองเนี่ยต้องการกลับมาโฟกัสในการทำงานที่ออฟฟิศแบบเต็มตัวเลยก็ว่าได้นะครับ จากเมลที่เขาได้ประกาศออกมา ซึ่ง Elon Musk เองเนี่ยก็มองว่าการ work from home การ remote work การประชุมออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถสร้างผลงานหรือนวัตกรรมเจ๋งๆ อะไรออกมาได้นะครับ ซึ่งการสร้างสิ่งใหม่ๆ ที่ดีที่สุดไม่สามารถเกิดขึ้นได้จากการประชุมออนไลน์ หรือพูดคุยทางโทรศัพท์นะครับ ต้องมานั่งถกกันที่แบบเห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ซึ่งหากมองในธุรกิจของ Elon Musk เองทั้ง Tesla หรือ SpaceX นะครับ มันล้วนแล้วแต่เป็นนวัตกรรมที่มีส่วนของฮาร์ดแวร์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มันเป็น process ที่ใหญ่กว่าส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งมันยากที่จะมีการทำงานแบบ Remote Working หรือการ Work from Home ได้อยู่แล้วนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ซึ่งในโรงงานต่างๆที่เกิดขึ้นแม้ในประเทศไทยก็ตามนะครับ พวกเขาก็อยากให้พนักงานของตัวเองเนี่ยกลับมาที่โรงงาน แต่มันกลับกันนะครับ บริษัทที่เป็น บริษัทซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่ที่ผลิตซอฟต์แวร์ออกมา 100% นะครับ ทั้งบริการที่อยู่บนคลาวด์หรือว่าซอฟต์แวร์สำเร็จรูปเองก็ตามนะครับ บริษัทเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะ ใช้นโยบายในการ work from home ได้ต่อไปนะครับ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมมองว่าประสิทธิภาพมันก็แทบจะไม่ต่างจากการเข้าไปที่ออฟฟิศเลยนั่นเอง เพราะว่า tool ต่างๆเนี่ยมันก็มีพร้อมอยู่แล้วนะครับในการทำงานรวมถึงการทำงานเป็นทีม ผ่านการประชุมในรูปแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งมันมีประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ เมื่อเทียบกับงานที่เป็นฝั่งฮาร์ดแวร์จริงๆนะครับอย่าง Tesla เองเนี่ยก็ต้องผลิตรถยนต์ มีชิ้นส่วนประกอบต่างๆ มากมายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากวิศวกรเนี่ยไม่มาอยู่ที่ไซต์งาน มันก็ยากนะครับที่จะคุยกันรู้เรื่องนะครับ ต้องมีการเชื่อมต่อประสานระหว่างส่วนต่างๆ ที่เป็นฮาร์ดแวร์ของรถยนต์นะครับ หรือแม้ในSpaceX เองก็ตามนะครับที่เป็นฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับกระสวยอวกาศหรือดาวเทียม ซึ่งบริษัทของ Elon Musk เองเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยจะมีส่วนของซอฟต์แวร์เนี่ยน้อยลงนะครับ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ต่ำกว่าบริษัทที่เป็น full เทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ซึ่งผมก็ว่ามันไม่น่าแปลกใจนะครับที่ Elon Musk เนี่ยจะเห็นถึงประสิทธิภาพที่ลดลงหลังจากที่มีการทำงานแบบ work from home อีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะชวนคุยแล้วก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนั่นก็คือปัญหาในเรื่องสมองไหลนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการ work from home เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เริ่มแบ่งเวลางานและเวลาส่วนตัวไม่ได้นะครับ บางองค์กรใช้งานกันจนแยกเวลาไม่ออกระหว่างเวลาทำงานและเวลาส่วนตัว เพราะมันได้หลอมรวมกันเป็นเวลาเดียวกันไปแล้วนั่นเองนะครับ นั่นทำให้กลายเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ทำให้พนักงานเนี่ยลาออกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงการแพร่ระบาดครั้งนี้ สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะคิดไม่ถึงนะก็คือกำแพงสำคัญนะครับที่ขวางกั้นการย้ายงานของพนักงาน ก็คือการหาช่วงเวลาในการไปสัมภาษณ์งานที่อื่นนั่นเองนะครับแน่นอนว่าการเปลี่ยนมาทำงานแบบ work from home เนี่ยมันมีข้อยืดหยุ่นก็จริงนะครับ แต่มันก็ทำให้เหล่าพนักงานเนี่ยสามารถส่งรีซูเม่เพื่อสัมภาษณ์งานได้อย่างอิสระ และหาเวลาไปสัมภาษณ์ตอนไหนก็ได้นะครับ อย่างเสรี เพราะตอนนี้เองการสัมภาษณ์งานก็เน้นไปที่การสัมภาษณ์แบบรีโมทไปหมดแล้วเช่นกันนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ เพราะหลายๆอาชีพเนี่ยมีการแย่งตัวพนักงานกันเป็นว่าเล่นโดยเฉพาะในสาย IT เองเนี่ยน่าจะโดนหนักสุดนะครับการมีตัวเลือกเยอะๆผ่านการสัมภาษณ์งานหลายๆแห่งทำให้พนักงานมีโอกาสได้เลือกนะครับและเปรียบเทียบสูงมากกว่าในยุคก่อนที่คงเป็นเรื่องยากมากๆนะครับที่จะสัมภาษณ์งานหลายๆแห่งในขณะที่ตัวเองเนี่ยทำงานประจำอยู่ การตัดสินใจรับพนักงานในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะแทบไม่ต้องมาคุยกันต่อหน้าต่อตา เพื่อตัดสินใจรับเข้าทำงานอีกต่อไปนะครับ องค์กรต่างๆเนี่ยสามารถเลือกช้อปปิ้งพนักงานมากมายนะครับที่พร้อมจะมาสัมภาษณ์งานกับบริษัทเพื่อย้ายงานกำแพงในอดีตหากต้องเข้างานแบบ full time เนี่ยมันก็ทำให้เป็นเรื่องยากนะครับที่จะปลีกตัวไปสัมภาษณ์งานที่อื่นได้แบบมาราธอนเหมือนในยุคปัจจุบัน ซึ่งอาจจะต้องลางานนะครับเพื่อไปสัมภาษณ์ แต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้วนะครับ ซึ่งมันทำให้การเปลี่ยนงานเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมากๆนะครับเพราะมีตัวเลือกให้เลือกเยอะ สามารถตัดสินใจที่ให้ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ง่ายมากขึ้น เมื่อกำแพงเรื่องเวลา และการต้องปลีกตัวหรือลางานไปสัมภาษณ์งานที่อื่นเนี่ยมันไม่มีอีกต่อไปนะครับ นั่นเองที่ทำให้อัตรา turnover ของพนักงานในยุคการแพร่ระบาดเนี่ยสูงมากๆนะครับ ซึ่งตามข้อมูลจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สอดคล้องกับแนวโน้มนี้เช่นเดียวกันนะครับและหลายๆองค์กรในประเทศไทยเองเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันอย่างนี้แน่นอน ในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันได้เกิดการพลิกผันนะครับจากเดิมที่องค์กรต้องเป็นฝ่ายเลือกพนักงานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นพนักงานต่างหากนะครับที่กลายเป็นฝ่ายเลือกองค์กรที่จะเข้าไปทำงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเทรนด์แบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้ต่อไปนะครับแม้การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เนี่ยจะหมดไปก็ตามนะครับเพราะว่าเมื่อคนสามารถทำงานได้จากทุกที่ และสามารถที่จะสัมภาษณ์งานที่ไหนก็ได้ตลอดเวลา พวกเขาก็มองหาองค์กรที่ให้ผลประโยชน์กับพวกเขาสูงสุด มี work life balance ดีที่สุดครับ ระหว่างชีวิตส่วนตัวกับชีวิตในการทำงานนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องราวของนโยบายการสั่งพนักงานกลับเข้าออฟฟิศของ Elon Musk ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ